อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
วิธีเทสมัทฉะเรานะคะ เรามีมัทฉะเราอยู่สองยี่ห้อนะคะ ตัวนี้เราซื้อมาครั้งแรกนะคะ อันนี้นะคะ สองนี้ยี่ห้อนี้ใช้ได้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้ามัทฉะเป็นมัทฉะแท้ไม่มีส่วนผสมของแป้ง เขาจะแล้วก็ยี่ห้อไหนดีอ่ะเขาจะเนื้อเนียนละเอียดมากนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อเขาจะละเอียด เนียน ยี่ห้อแรกนะคะที่ที่เราซื้อมา เป็นอย่างนี้นะคะ ยี่ห้อนี้ก็ใช้ได้นะคะ อร่อย กลิ่น กลิ่นโอเค อันนี้เป็นยี่ห้อที่สองที่เราซื้อมา สีเขาจะเข้มนิดนึง กลิ่น มีกลิ่นชาเยอะเลยค่ะ สองยี่ห้อนี้ถือว่า โอเค แต่เราชอบยี่ห้อนี้เพราะว่าเหมือนยี่เหมือนไปกินที่ร้านดังที่เราไป ไปซื้อเขาเลยค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ หรือเราจะเทสอีกวิธีหนึ่งคือเอามาป้ายที่ มือเรานะคะ เหมือนทาลิปเลยค่ะ ค่ะ เนื้อเขาจะเนียน อันนี้ยี่ห้อแรกนะคะ ขอเช็คก่อน นี่นะคะ อุปกรณ์ในการชงชานะคะ ก็จะมีกาน้ำร้อน พายไม้ไผ่ในการคนชา ถ้าใครไม่มีพายก็ใช้ ที่ตีฟองนมก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้วยชงชา แล้วก็ มัทฉะชานะคะ เป็นชาเขียวมัทฉะแท้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ยี่ห้อนี้นะคะในการทำเนาะ เมนูแรกไปเลยนะคะ เป็น Matcha Latte เย็นเนาะ ก่อนอื่นเราจะชงชาไว้ก่อนนะคะ ใช้ชาเขียวที่สองช้อน ชานะคะ ประมาณสักสี่สิบมิลลิลิตรได้นะคะ ทีนี้เราก็ขั้นตอนแรกเราก็จะเกลี่ยๆให้เขาแบบ เกลี่ยๆให้ชาละลายอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ตีข้างแรงเลยนะคะ ในขั้นตอนตีแรงอย่างเงี้ยกลิ่นชาจะขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะเติม น้ำเชื่อมไปประมาณสักยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ เนื่องจากชา รุ่นนี้เขาจะแบบฝุดฝาดฝาดเนาะ เขาจะฝาดฝาด เราก็เติม เราจะเตรียมนมสดจืดนะคะที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนาะ แล้วก็นมผสมอยู่ที่สามสิบมิลลิลิตรเทเข้าด้วยกันนะคะ เราจะคนเขานิดนึง เตรียมน้ำแข็ง น้ำแข็งวันนี้เราแก้วเราใช้แก้วสิบหกออนซ์นะคะ เราก็จะเทนมที่เราผสมเมื่อกี้ เอาไป อุ๊ย เนื่องจากเขาเป็นถ้วยปากกว้างเนาะ ต่อไปเป็นมัทฉะร้อนนะคะ มัทฉะร้อนนี่เราจะใช้ อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ น้ำเราก็จะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ มิลลิลิตร อะค่ะ เราใช้น้ำ น้ำเชื่อมอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ประมาณนี้นะคะ นมเราจะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร อันนี้เราไปอุ่นแล้วนะคะ จากนั้นเราเราจะตีฟองนมนิดนึง
steam นมเราไม่เราไม่มีเครื่อง steam เราก็ใช้เครื่องตีได้นะคะเพื่อนค่ะ
นั้นเราจะเท ชาเราใส่ถ้วยปากกว้างนะคะ ไม่หก เสร็จแล้วเราก็ จะเทฟองนมเราใส่ ใส่ถ้วยชาเราแบบนี้ค่ะ เขาไม่ค่อยแบบ อันนี้เท่าไหร่นะคะ ได้แค่นี้นะคะ เราทำอาร์คไม่เป็นแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นลาเต้ MatchaLatte นะคะ เมนูสุดท้ายนะ นะคะ เมนูนี้เราจะใส่ ไอศครีมลงไปด้วย เราใช้หนึ่งช้อนพอนะคะ เติมน้ำเชื่อมลงไป เราใช้นมอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ นมผสม สามสิบมิลลิลิตร เทลงไป ดูน่ารับประทานมากเหมือนเจนนี่เจนัวเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อันนี้ Matcha Latte จริงๆ อืม อร่อย ยังหอมกลิ่นชาอยู่เลยค่ะ อันนี้ที่เราใส่ไอติมเข้าไปนะคะ มันจะหวาน มันจะเย็น มีรสชาติของไอติมด้วยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ อันนี้เราเติมไม่ได้ ลาเต้นะคะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ยังไงลองทำทานดูนะคะ และก็ได้เวลาต้องจากกันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ พบกันใหม่กับวิดีโอหน้าวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ